สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Hurtworld นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งนะครับตีสามครึ่ง นะครับซึ่ง <laughs> ตู่ยังไม่นอนนะครับกำลังมาฟาร์มของครับผม นะครับ ซึ่งช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้คนเล่นก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ผมแทบจะไม่อยากเอารถออกมาข้างนอกเลยแหละบอกให้ นะครับถ้าเกิดคนไม่มีจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่นะครับมีอยู่2คน นะครับชิบหายฝนตก โอ้สวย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  สวยแล้ว เฮ้ยเยติโอ้โห ปุ๊บขับตัดหน้าเป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกบอกเลย เยติ ตอนนี้เสียงผมอันนี้อาจจะแบบ ถึงขีดสุดเลยนะครับก็คือแบบเสียงแตกเลยอะนะบวกกับความง่วงนอนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเปล่งเสียงได้น้อยลงนะครับ เอารถเครื่องดับ เครื่องดับมันไหลไปได้ไงเนี่ย เสียงเครื่องยนต์ไม่มีเฉยเลย เราจะไปโซนเมืองหิมะกันนะครับไปรูทของครับผมช่วงนี้เป็นช่วงการรูทของที่ดีเลย โอเค ครับแล้วเราก็มีรถนี่ครับรถ ATV แบบสามารถใส่ของได้ เยอะขึ้นนะครับดูดิครับ <laughs> มีกระปุกด้านหลังด้วย มีกล่องใส่ของ แป๊บนะครับเราจะเช็คแถวๆนี้ก่อนครับเผื่อเจอผู้ไม่ประสงค์ดี ถึงจะมีแค่คนคนเดียวก็เหอะแต่ว่าผมก็เพิ่งมารู้นะว่าแบบนี้มันเล็กมากเลยนะฮะ จริงๆครับผมจริงๆชิบหายแล้ว ไม่มีเตา และบ้านเพื่อนผมตรงนี้มันก็โอ้โห ลืมเลยว่าลบตู้ไปแล้วนี่ว่า ลืมเอาเตามาครับผม โอ้ความซวยบรรลัยบังเกิด ตายแน่ๆเลยอย่างนี้ ขับไปจอดบ้านเพื่อนก่อนก็ได้ทั้งนั้น นี่บ้านเพื่อน หรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่มั้ง ดูยังไงก็ไม่คุ้น หลบฝนแป๊บ เริ่มไปบ้านโดนขุดเจาะโอ้ยเลือดลดแล้ว ชิบหายลดไปดิค่าความหนาวอ่ะ แล้วพอครับอะไรได้บ้างโอ้โหไม่ต้องพูดถึง กูเกลียดช่วงหน้าฝน จะตกอะไรนักหนา ความตายมาเยือนอีกแล้วดูดิ โห เซ็งเป็ด ตายตรงนี้ซะด้วย ไม่น่าเลยเรา เอ้าของก็ใส่ไม่ได้ด้วย นะครับ แม่งโคตรซวยเลย ความหนาวลดลงไปดิ ไวละ เอากินครีม <laughs> กินครีมกันแดดช่วยชีวิตได้ไหม ช่วยได้ก็แปลก ฝนหยุดตกเอาตอนที่กูเกือบตายโอเคขอบคุณมากครับ เราซึ้งใจครับซึ้งใจอย่างสุดซึ้งเลย ตอนนี้ นะ ไม่มันขี่ไม่ได้ เอาไปเก็บท้ายรถก่อนได้เปล่า เก็บท้ายรถเก็บได้ครับผม ไม่หายไม่หาย กระสุนด้วยนี่ด้วย ถ้ามีใครบังเอิญมาเจอรถผมตอนนี้นะครับถือว่าโชคดีมากนะครับได้ฟาร์มอย่างสบายใจ เฮ้ยพลาดจังหนัดเลย ลืมพาเตามานะฮะ เช็คบ้านเพื่อนสิ ไม่น่าลบแอดบ้านเพื่อนออกไปเลยครับ เพราะตอนนั้นกำลังโดนฆ่าไงแล้วก็รู้สึกแบบ เอ้ยเปิดประตูหน่อยข้าไวล่ะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันจะไม่ออกจากบ้านอีกแล้ว อีกนิดเดียวข้าก็จะไปสบาย ยอมลงทุนวิ่งมาไกลเลยครับวิ่งมาจากบ้านตัวเองครับ เอ้ย เดี๋ยว รถเฮ้ยรถ อ๋อโอ้โหตกใจอย่าเล่นอย่างนี้สิผมเสียวนะ ตกใจนึกว่ารถหายแล้ว เมื่อกี้ระหว่างเดินมาผมเจอรถคันนึงครับคว่ำอยู่ด้วย สีสวยซะด้วยนะ เดี๋ยวของหายไหมไม่หายขอบคุณมาก ผมนี่ลุ้นใจแทบขาด ว่าของหายเปล่า โอเคไม่หายก็บุญนะเนี่ย แต่ว่ารถคันนั้นเสียดายอย่างนึงก็คือมันไม่มีไฟหน้านะครับ เลยไม่เอาดีกว่า อ๋อใส่ผิด เซตนี่มันต้องเซตอย่างนี้ โอเค ไปหาของได้สักทีเดี๋ยวเปิดไฟ นี่คันนี้เปิดไฟได้นะครับแล้วก็มีกล่องด้วยก็เลยดีนะครับส่วนคันนู้น สีแต่งสวยนะครับเดี๋ยวพาไปดู มันมีสีเขียวกับสีม่วงอ่ะสลับกันมันทำให้มันดูแล้วดูเด่นนะครับดูสวยงาม เพียงแต่ว่า <laughs> มันคว่ำอยู่ มันคว่ำก็หงายสินี่ชนเลยเอ้ยมีแหลกอีก ชน นั่นแหละคืนสู่สภาพเดิม เปิดไฟไม่เอาแล้ว สองจิตสองใจครับเอาคันไหนดี เอาคันนี้ดีกว่านะเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแนว เอ้ยคันนี้ดีคันนี้มันมีทั้งไฟแล้วก็ ทั้งนี่ด้วยทั้งกล่องเก็บของ คันนี้ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว โอเคแล้วก็มาถึงอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานครับมีรถมันก็สะดวกอย่างนี้แหละ นี่เลยเจอซากรถ 1 EA แบบหนึ่งเก็บเครื่องยนต์ใส่ก่อนนะครับเผื่อเจอ คนนะครับ ถึงในเซิร์ฟจะมีอีกแค่คนเดียวก็เหอะผมก็ยังไม่ไว้วางใจครับ นะครับเขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อน นี่กองกระสุนขอบคุณครับ มันก็ยังดีกว่าเป็นลูกธนูเป็นไหนๆเลย นะ <laughs> ลูกธนูนี้ได้จนเอือนเนี่ย นี่ซากรถ ไม่มีของเดี๋ยว เผื่อเจอถังน้ำมัน ในรถนะครับ ต้องเช็คให้หมดเลย เช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่ซากรถ รถเกราะหนา ตรงนี้มีเบาะหน้าด้วย นะครับเบาะที่แสนอุบาทอุบาท <laughs> เพราะมันนั่งอย่างเงี้ย นะแต่ว่ามันนั่งได้3คนนี่คือข้อดีของมันนะครับ คันนี้ก็มีข้อดีนะก็คือนี่คนนั่งหลังนี่แบบสบายเลยครับผมเวลาที่มีคนยิงมานะครับแต่จะเสียหัวนิดนึงเพราะว่ามันโผล่โล่งไว้อย่างเงี้ย นะแต่ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แบบหนึ่งเปิดไฟได้ไหม เปิดไม่ได้ไฟไม่มี มีเกราะถือว่าเยอะนะรถคันนี้ โอเคขนตู้ต่อครับเป้าหมายหลักเราคือการฟาร์มของครับ การหาของดี มาประดับชีวิตตัวเองสักชิ้นสองชิ้น แต่มันหายากซะเหลือเกิน ในท่อครับต้องดูให้ละเอียด โอ้โหหมูมาอีกแล้ว เดี๋ยวได้ยินเสียงอีก ยังไม่เลิกลาแฮะ ไอหมูบ้า นี่ไงมีมาดักหน้าด้วยตัวหนึ่งเฮ้ยดักเหรอ มีอีกไหมของ <laughs> แล้วนี่ถ้าเกิดของมันไป drop อยู่ข้างใน อย่างนี้มันจะขึ้นได้ไงเนี่ยอึบ อึบผมเคยเจอกล่องนะครับ drop บนหลังคานี้ด้วยครับ นะครับเคยเจอครับผม คือกูตัดใจเลยนะ เจอปุ๊บนี่โอเคขาดลอยครับลาขาด อ๋อลืมเราถอดเครื่องมานี่ว่า ถอดเกียร์ นะป้องกันครับเป็นระบบป้องกันเหมือนกับกุญแจรถ <laughs> ต้องถอดออกทุกๆครั้งตอนลงออกจากรถนะครับ เดี๋ยว คันนี้ไม่ได้เช็คนี่มีด้านหลัง2ก๊อกเลย คันนี้มีสีแสดงว่าคันนี้ เคยมีคนเอามาแต่งครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้มีไฟด้วย อ๋อมี3ด้วยมี3คัน โอ้คันนี้เก็บได้เยอะมาก คันนี้ล่ะ คันนี้มีแต่กล่องครับโอเคไม่มีอะไร วางเปล่า เดี๋ยวพอเราเช็คโซนเมืองหิมะเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปโซนเมืองทะเลทรายนะครับ ตอนนี้ขอเช็คตรงนู้นก่อนเป็นจุดสุดท้ายแล้ว จุดโกดังจุดสุดท้าย เอี๊ยด เจอรถอีกแล้ว รถแต่งด้วยคันนี้ แต่งนิดหน่อยเป็นลายพรางทหารนะเนี่ย แต่ว่าแต่งซะเสียของเลย โอ้ ไม่เข้าใจศิลปะพวกนี้จริงๆนะครับ <laughs> โอเคถึงโกดังสุดท้ายแล้ว เอ๊ะเหมือนโกดังนี้ใหญ่ขึ้น อ๋อโกดังนี้มันใหญ่อยู่แล้วนะครับลืมไปเลยโกดังนี้สุดใหญ่ มีของเยอะแยะ หมายถึงรถนะเยอะแยะ แล้วก็เก็บก่อนนะครับ คือถ้าเกิดมีใครคิดจะมาปล้นรถผมเนี่ยต้องข้ามศพผมไปก่อนนะเพื่อเอาเกียร์ เย้คันนี้ก็แต่งมาแล้วด้วย สุดยอดแต่งสลายสวยเชียว เสียของอีกแล้ว โอ้ นี่ขนให้หมดครับเผื่อเจอถังน้ำมันหรือว่าเกียร์ ค้างคารถอยู่ผมเคยเจอเกียร์กับถังน้ำมันอยู่ในรถด้วยนะเฮ้ยคันนี้มีไฟเว้ย นี่เปิดไฟหน่อย เปิดทำไม โอ้โหรถซากรถเพียบ อย่างนี้ก็สบายใจหน่อยครับ ฟาร์มของอย่างที่สบายใจ นั่นไงกล่อง แม่ง drop ด้านบนอีกแล้ว คือที่ drop มีเป็นร้อย ไม่ drop ดูดิเขา โอ้ คิดอยากจะฆ่าคนสร้างเกมเลยเนี่ย ทำไมไปทำที่ spawn บนนั้น ไอ้บ้า ไอ้บ้า ฟึบอึบไม่ถึงมันไม่ได้ครับแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาหินนะครับเอามาประกอบก่อน มา craft อะมาทำเป็นฐานนะครับ รอสักครู่ ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับเอ้ยไม่ดิมันไม่นิดหน่อยอะใช้เยอะเลย <laughs> เพราะว่าแถวๆนี้มันหินหายาก หินที่ใช้สำหรับก่อสร้างอะนะครับก็คือต้องหาหินสีเหลืองอะหินก้อนเนี้ย หินก้อนแบบนี้ครับสีเหลือง แต่มันหายากมาก โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอตัดคลิปเลยแล้วกัน นี่โอ้โหหายากยิ่ง ยากยิ่งยวดเลยเพ่ กว่าจะหาพี่เจอนี่โอ้โหมี2อัน <gasps> น้ำตาแทบไหล เล่นหามาครึ่งค่อนวันเปล่าโม้ไปงั้นแหละ ได้แล้ว12ก้อนเลยด้วยโอเคคราวนี้ก็ปัญหาโต๊ะคราฟต่ออีก แถวนี้ไม้ไม่มีครับเอ้ยนั่นไงไม้ อย่างนั้นตัดได้นะครับอย่างนั้นที่มันแห้งๆอ่ะ ตัดได้ครับผมตัดได้ เดี๋ยวขอขุดโอ้โหมีหลายก้อนเลยเว้ย เยี่ยม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ไม่ทิ้งเรา ได้ amber ด้วย amber โอ้โห2ก้อน ติดๆเลยเอ้ย4ก้อน เอ้ยตรงนี้มันโซนหาหินก่อสร้างนี่ว่ะ หินก่อสร้างบ้านจะชัดเลยเนี่ย ส่วนเมืองหนาว ใช้ได้ใช้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนเราตัดต้นไม้ก่อนนะครับมาทำโต๊ะคราฟก่อน จากนั้นก็ค่อย คราฟ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ต้องคราฟโต๊ะคราฟแล้วก็ คราฟเป็น อิฐเป็นปูนนะครับจากนั้นก็ทำเป็นที่ต่อตัว โอเคโอเค อึ๊บเรามี step ของเราว่าแต่ต้นไม้แถวๆนี้น้อยจริง น้อยจริงอะไรจริง ตัดอะไรเนี่ย ตัดวิญญาณก็ได้มานะครับ เฮ้ยหินก้อนสีอะไรอ่ะ ไม่รู้อยากลองยิงดู อึ๊บนี่อ๋อสีเขียว โอเค ได้มาก็ดีแล้วรถ <laughs> รถชิบหายแล้วลืมรถ อยู่ไหนแล้ววะเอ้ย ยังมีอีกเหรอ แป๊บนะ รถหายครับผมเอ้ยนั่นเปล่าเออใช่ใช่ นึกว่าเศษซากอะไรสักอย่างเอ้ยหนาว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  โอ้นี่มันลำบากลำบาก double โอ้ยตรงนี้แรงมากอยู่ไหนวะ โอเครถละ โอ้ขึ้นขึ้นลดลงลงนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ ได้ไม้แล้วก็ทรัพยากรมานิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บเพิ่มเติมอีกนิดครับผมนะครับเพื่อความชัวร์ จะได้ไม่ต้องหาหลายๆรอบอยู่ นี่อีกก้อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุบ พังยากนะหินโอ้ยทุบรถตัวเองเลยละ นั่นหินเขียวไม่เอาครับ เราต้องการหินสีเหลือง นี่สีเหลือง โอ้ย เบรกไม่อยู่เบรกเสียหรือไงรถคันนี้ ใกล้ๆนี่เองครับแต่ว่าผมไปหาสักไกลเลย นะไปหาฝั่งนู่น นะครับแล้ว ก็เห็นแล้วว่ามันไม่มี นะครับก็เลยวาร์ปมาหาฝั่งนี้บ้างก็เจอเยอะเลย นะครับทำตัวเสียเวลาไปเยอะ โอเค เดี๋ยวไว้เราถึงคราวหิวเมื่อไหร่ก็ค่อยล่ากระต่ายกินแล้วกัน นะ จอดตรงนี้แหละเฮ้ยกล่องหายยังถ้าหายแล้วตูได้ลาขาด เลิกหาเลิกเอาเลิกคนเลิกหวัง อึ๊บ โอเคยังไม่หาย บอกว่าเจ้าคงไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ คงเป็นของดีบ้างนะ โอ้ลืมใส่ไม้โทษที เอ๊ะเดี๋ยวนะ 19โอ้ โอ้ very good very good ไอ <laughs> จะได้ยังไงดีครับ สรรหาคำด่าไม่ได้เลยครับผม แม่งเอ้ย ยวนยวนให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ ชิ้นเดียวเองอะ แม่ง โหดร้าย โหดร้ายป่าเถื่อนทารุณ นี่มันโคตรโหดเลยแม่งไล่ให้มาหาไม้อีก มันหายากนะวอย นี่ก็แดกกูจังเลย กัมมันตรังสีเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว โอเคครับเราต้องไปหาที่อื่นแล้วแหละไม้เนี่ย แถวนี้มันเขตอันตรายชัดๆโอ้ขาดชิ้นเดียว ใจร้าย ไม่ให้นะครับเขาไม่ให้เลย แม่ง <laughs> อยู่โอ้โหบ้าน ใครแม่ง มาสร้างแถวนี้ สร้างซะสุดเลย เอ้ยมีส้มกินพลางก่อน ไม่รู้บ้านใครแหละขอก่อน <laughs> 2 ต้นก็เอาครับ5 บาท10 บาทก็เอาตอนนี้ เพราะตอนนี้เริ่มหิวแล้ว จะไปกินก้อนไอ้นั้นซะแล้ว โอเค ของฟาร์มชิ้นนี้นี่มันเอายากจริงๆไม้มันช่างหายากเย็นอะไรเช่นนี้ ต้นไม้พวกนี้ก็ตัดไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกมาทำถ้วยอะไร <laughs> นะถ้างอกก็ตัดไม่ได้เนี่ยอย่างงอกมาเหอะนะ มันลกแมป ทำให้เกมแหลกด้วยเนี่ย ไม่รู้เหรอ โอ้ย นี่ก็ขับยากจะเด้งไปเด้งมาอะไรนักหนา เฮ้ยไม้เปล่าไม่ใช่ แถวนี้ไม้หายากมาก เอ้ย ต้องเทิร์นกลับไปหาที่เดิมครับ มีอะไรให้กลุ่มเยอะเลยเกมนี้ <laughs> กลุ่มไม้ขาดชิ้นเดียวเนี่ย โอ้เจอแล้ว 2-3 ต้น ตัดเผื่อไปเลยละกัน เซ็งเป็ดเลย อ่ะ ครบชัวร์คราวนี้ ครับ ใช้เวลาด้วย <laughs> ระหว่างนี้ก็ขับกลับไปนี่น่าจะเสร็จเลย โอ้ยเหนื่อยมหาสไกล หินนี้ก็ เอาไปด้วย ต้องใช้เยอะแน่ๆมาตูต้องเอาให้ได้ ถ้ามีหอนี่จะบินขึ้นไปเลย นะครับอยากให้แอดปรับแบบสามารถบินขึ้นไปได้เนี่ย โถ่เอ้ย เอา หายแล้ว